แม่นหยัง
ลูกไปไส
โอ้ย ข้อยเห็นอยู่ในเฮือนล่ะ เห็นมันส่งแต่งโตเด้ล่ะ มันแต่งโตเปิ้นๆเปิ้นๆอยู่หั่นล่ะ แต่งโตแม่นหยังบุ แม่นลอยมาผู้บ่าวเหรอบุ ลูกเจ้าข้อยว่า
หัวมันแล้ว
แม่ พ่อ
ฮะ โอ้ย เฒ่า เว้าบ่ทันโดนมันมา แม่นหยัง
มื้ออื่นมีงานบุญบั้งไฟอ่ะ
เป็นหยังบัดเนี่ย
ขอไปเที่ยวบุญบั้งไฟกับผู้บ่าวได้บ่
มีผู้บ่าวแต่ยามใดเดี๋ยวนี้
มึงมีผู้บ่าวแล้วติ
มีแล้ว
โอ้ย แต่ว่าเจ้าบ่ต้องไปจ่มให้มัน มื้อหนึ่งเจ้าบอกว่ามีก็มีตั๋วเจ้าว่า
เออ ก็บ่ได้จ่ม บ่ได้ว่าหยังเด้อล่ะ
ดีแล้วตั๋วมันบอกขอไปอยู่เนี่ย ดีแล้ว เออ เออ ไปก็ไปลูก บ่ได้ว่าดอก ไปโลด
หนูว่าสิไปคุมเซิงผู้บ่าวนี่แหละ
อิหยังก่อเอิ้น
ไปคุมเซิงผู้บ่าว
โอ้ย เบิด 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 เบิดกัน เบิด เบิด จบ เป็นแบบนี้จบเลยลูกเอ้ย จบเลย
เดี๋ยวนี้
จบเลยลูก
เป็นหยังสิว่าบ่ได้ก็คุมเซิงไง
นั่น นั่น โอ้ย เป็นแม่ย่าแม่ญิงคือเว้าจังซี่ลูก จบ เบิดเลยกูนี่
เบิดอิหยัง
โอ้ ตาย
ภาษา
เหลือพ่อบาทพ่อสลึง นั่น ยังว่าอีกคือเก่าอยู่ ยังจะไปขาไปภาษาไปคุมเซิงพะนะ โอ้ย ลูกเอ้ย เป็นแม่ย่าแม่ญิงคือเว้าแบบซี่ นี่ ยังมาว่ากูเด้อผัวนี่ ห่วย
เฮ็ดหลายดอก โอ้
โอ้ย เลียดเจ้านั่นแหละ
เลียดแม่หยัง
เศร้าๆ อย่ามาเว้า อย่ามาเว้า
อย่าบอกด้วยว่าแม่ก็ไปคุมเซิงพ่อคือกันน่ะ
บ่อนุญาตเลย สิบ่เว้าแบบนี้ บ่ให้ไป
โอ้ย ขึ้นพอเนาะสาวเนาะ ขึ้นพอติ
มันแฮงฮอดก็มาเคลียร์กูอยู่นี่ หลังแหวนเป็นจังได๋ล่ะ
แม่เคย โอ้ย
บ่ให้ไปดอก
เออ บ่ได้ลูก แม่เคยผ่านมาก่อนแล้ว แม่เคยผ่านมาก่อนแล้ว บ่ดี บ่ดีลูก แม่น บ่ดี บ่ดี อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด มันบ่ดี
ก็แค่ไปเที่ยวได้ล่ะ แล้วก็ไปคุมเซิงให้ผู้บ่าวเนี่ย
โอ้ย ตายลูกเอ้ย มันบ่ดี แม่ผ่านมาจุดนี้มาก่อนแล้ว มันบ่ดีลูก มันบ่ดีเลย อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด บ่เอา บ่เอา บ่เอาแบบนี้ บ่เอา
บ่ดีหม่องใด ก็ต้องคุมเซิงนี่แหละ มันดีที่สุดแล้ว
แล้วเฮ็ดเอา โอ้ย ลูกเอ้ย อย่าว่าเถาะลูก อย่าสิไป โอ้ยนะลูก เป็นแม่ย่าแม่ญิงแม่ลูก
เบิดสภาพ
โอ้ย ถึงแม่สิเคยมาก่อน แม่ก็บ่อยากให้ลูกเฮ็ดได้จังซี้ มันบ่ดีลูก มันบ่ดี ฟังความแม่ มันบ่ดี
ก็คือบ่ไปเที่ยวกันซื่อๆ เดี๋ยวนี้แม่
ก็ไปเที่ยวกันซื่อๆ ก็ไปคุมเซิงผู้บ่าว
โอ้
มึงสิไปคุมเซิงเขาเฮ็ดหยัง โอ้ย คนหลายๆ บ่อยากอายเขาติ
เอิ้น เปลี่ยนความคิดใหม่ซะเด้อลูก โอ้ยเนาะ
เปลี่ยนหยังก็คุมเซิงไง คุมเซิงอ่ะ
ก็นั่นล่ะ คนหลายๆ มึงสิไปคุมเชิงกันจังใด
สิบ่ได้ได้จังใด คุมเชิง คุมเชิงอ่ะ แม่เข้าใจว่าอะไรเนี่ย คุมเชิงไปเป็นบอดี้การ์ด ไปคอยเบิ่งผู้บ่าว บ่ให้มีเรื่อง บ่ให้ไปมีผู้สาว บ่ให้นอกลู่นอกทาง คุมเชิงแหม
อ๋อ
อ๋อ แบบนั้นติ
โอ้ย ลูกเอ้ย
ไปซะคัน
เขาเอิ้นว่าคุมเชิง คุมเชิง
ลูก ว่าเป็นหยัง
โอ้ กูละเว้าจนเบิดห่ามึงเอ้ย
ก็คุมเชิง
เขาเรียกว่าคุมเชิงลูก คุมเชิง บ่แม่นคุมเชิง
คุมเชิง ก็คุมเชิงนั่นแหละ บ้านเฮาก็เอิ้นคุมเชิงนั่นแหละ
คุมเชิงลูก คุมเชิง เชิงชอช้าง บ่แม่นชอโซ่ลูก โอ้ยเนาะ เอ้า เว้าจนเบิด